สามารถนำความรู้เนี่ยไปประยุกต์ในการเรียนแล้วก็เลือกว่าอนาคตของเราเนี่ยจะเลือก การทำงานในแบบไหนนะครับ
GEOINT เนี่ยเป็นส่วนสำคัญ เพราะมันคือภูมิประเทศที่เราทำให้เราเข้าใจว่าอิทธิพลต่อภูมิประเทศนั้นมันมีอิทธิพลต่อไงกับคนปฏิบัติงานคนนั้นบ้าง
กับผมนักเรียนนายสิบพงศกรอรุณศรีนะครับ
ครับผมนักเรียนนายสิบภัทรพลอุเรรัตน์ครับวันนี้ก็ มาฟังเสวนาจากผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับ ก็ จากที่ฟังมาก็สามารถนำความรู้เนี่ยไปประยุกต์ในการเรียนแล้วก็เลือกว่าอนาคตของเราเนี่ยจะเลือก การทำงานในแบบไหนนะครับและอยากเรียนรู้ให้มากขึ้นกว่าเดิมครับ
มันเกี่ยวกับงานที่เราเรียนอยู่แล้วครับ เพื่อนำไปประยุกต์ใช้อะไรที่ไม่เคยได้เห็นก็ได้เห็นวันนี้ครับภูมิแผนที่เราไม่ได้มีแค่แบบภายในแบบเหมือนเป็นทหารทำแผนที่อะไรอย่างเดียวครับ มันยังสามารถไปประยุกต์ใช้ได้ในเอกชนหลายๆอย่างเลยครับ
วันนี้บริษัท Keon Corporation นะคะภูมิใจนำเสนอชุดกังหันลมแบบผสมผสานทั้งพลังงานแสงอาทิตย์และก็พลังงานลมค่ะ